เพลงนะ I will love I will love you นะ
สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับทุกคนครับข่าวล่าสุดนะครับจากเพจของพี่เสก loso นะครับซึ่งเป็นข่าวที่น่าดีใจมากๆครับตอนนี้ loso กลับมารวมตัวกันสามคนแล้วก็มาซ้อมดนตรีด้วยกันแล้วนะครับซึ่งประกอบด้วยพี่เสกพี่ใหญ่แล้วก็พี่กลางนะครับ
One two one two one two
กำลังปรับไมค์ค่ะ
กลางปิดไมค์กูก่อนก็ได้
สำหรับคลิปวิดีโอในห้องซ้อมนะครับก็จะเป็นคลิปที่ลงอยู่ในเพจของพี่เสก loso นะครับคนถ่ายก็จะเป็นพี่การนะครับพี่การก็จะเป็นคนถ่ายอยู่นะครับความยาวคลิปเนี่ยสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็เพลงที่ซ้อมกันนะครับก็จะไล่เรียงดังนี้ครับเพลงแรกมอไซค์รับจ้างครับแล้วก็ห้านาทีหมาเห่าเครื่องบินพันทิพย์คุณเธออยากเห็นหน้าคุณจักรยานสีแดง I wanna love you แล้วก็เราและนายครับอันนี้ก็เป็น list ซ้อมในคลิปไลฟ์สดนั้นทั้งหมดนะครับซึ่งพอหลายๆคนดูคลิปแล้วโอ้โหแบบน่าน่าดีใจมากๆครับที่กลับกันมาแล้วนะครับแต่หลายคนก็ยังเสียดายว่าอยากจะให้พี่รัฐกลับมาด้วยนะครับพี่รัฐมือเบสนะครับผมก็หวังว่าอยากจะให้พี่รัฐกลับมาร่วมแจมกับ loso ด้วยนะครับผมพอผมได้เห็นคลิปนั้นโอ้โหแบบพี่เสกก็ยังมีความเก๋าของพี่เสกอยู่เลยครับแล้วก็พี่ใหญ่ก็ตีกลองได้สุดยอดมากพี่กลางก็เดินเบสได้แบบแน่นมากๆครับสมบูรณ์มากๆเลยครับผม แต่ทีนี้ครับคลิปวันนี้ที่ผมอยากจะทำขึ้นมาพูดคุยกันนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับตอนจบเพลงหมาเห่าเครื่องบินในห้องซ้อมที่พี่เสกซ้อมนะครับผมว่าช็อตนั้นน่ะมันเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ผมประทับใจนะส่วนตัวผมประทับใจมากๆนะครับ
คงจะพอมีทาง จำไม่ได้ต้องไปแก่ทีนึง
คือหลักๆเพลงหมาเห่าเครื่องบินนะครับจะอยู่ในคีย์ของ G major นะครับ ทีนี้ตอนที่จบเพลงแล้วนะครับคำร้องร้องเสร็จแล้วนะครับมันจะมีลูกบูนะครับก็จะเล่นอยู่ใน G dominant เซเว่นนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะถ้าตามต้นฉบับเพลงนะครับพี่เสกจะเล่นเป็น G minor blue scale นะครับก็คือแบบนี้ อาจจะเป็นลูกนี้นะครับที่พี่เสกเล่นอยู่ใน original แต่ปรากฏว่าในคลิปนะครับช็อตนั้นน่ะพี่เสกเขาลืมครับเขาจำไม่ได้ว่าตอน original เขาบันทึกไว้อย่างไรนะครับแล้วพี่เสกเขาแบบโอ้โหผมนี่แบบประทับใจมากๆอ่ะคือพี่เสกแบบทวนเดี๋ยวนั้นแล้วก็อยากจะเล่นลูกนั้นเป็นลูกจบในห้องซ้อมนั้นให้ได้ครับคือประทับใจมากจริงๆเพราะว่าอย่างนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยเพลงที่จบคำร้องเรียบร้อยแล้วมันจะมีลูกตอดมาเล็กน้อยอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ได้อ่ะผมจะเห็นว่าหลายๆคนอ่ะจะข้ามตรงนั้นไปก็คือจบเลยร้องจบคอร์ดสุดท้ายเลย อะไรอย่างเงี้ยร้องจบคอร์ดเลย ประมาณอย่างเงี้ยคือตึ้งทีเดียวแล้วก็จบเพลงละแต่ทีนี้โหพี่เสกแบบพยายามสุดตัวครับผมว่าท่อนนั้นน่ะมันเป็นท่อนสำเนียงของพี่เสกเลยนะแล้วเห็นพี่เสกแบบพยายามหาพยายามแบบเอ้ยอยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพี่เสกพยายามหาตรงนั้นแล้วเขาพยายามคิดอยู่นะครับแล้วพี่เสกก็ได้พูดออกไมค์ว่าสงสัยจะต้องไปแกะใหม่เงี้ยลืมนะครับ
จำไม่ได้ต้องไปแกะอีกทีนึง
แต่ขนาดนั้นพี่เสกยังไม่ข้ามช็อตตรงนั้นไปนะครับพี่เสกก็ยังหาแบบ อย่างเงี้ยพี่เสกหาอยู่ว่าเอ้ย original เราเล่นแบบไหนแต่ขณะที่พี่เสกหานะครับพี่เสกเขาจำตัวเองได้นะว่าเขาเล่นอยู่ใน G minor blue scale นะครับก็คือมีโน้ตตัว flat five ด้วย แล้วก็ยังเล่นอยู่ในคู่สาม major นะครับพี่เสกยังจำได้พี่เสกก็เล่นตัวคู่สาม major ไว้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยตัวโน้ตตัว B นะครับ พี่เสกก็เล่น อะไรประมาณนี้ที่พี่เสกหาในห้องซ้อมนะครับ แต่ถ้าพี่เสกฟัง original แว็บเดียวอ่ะผมว่าพี่เสกเล่นได้เลยนะอ่าเพราะว่า original นะจะสไลด์มาก่อน อ่าขึ้นมาจะเป็นแบบนี้แล้วก็เล่นกลับไปอีก octave หนึ่ง อ่าลงจบแบบนี้ครับลงตัวเบส แล้วหลังจากที่พี่เสกเหมือนกับเริ่มหาแบบเริ่มหาได้แล้วเขาก็จะให้พี่ใหญ่แบบเฮ้ยตีท่อนจบอีกทีหนึ่งแล้วพี่เสกจะเล่นลูกนี้ เนี่ยพี่เสกจะเล่นลูกนี้นะครับ
แต่หากว่าทำไม่ถึง คงจะพอมีทาง อ่ามันต้องตอกไปนิดนึง เยี่ยมเลย ไอ้พวกพันชุดพวกอะไรพวกนี้จะเล่นเป็น punk version หรือ
แชร์ด้วยค่ะแชร์ด้วย ค่ะ
original
คือผมประทับใจอะแบบว่าพี่เสกต้องการเล่นลูกที่เป็นสำเนียงในเพลงอะถึงแม้กระทั่งจบเพลงไปแล้วแต่ว่าไอ้ลูกตรงเนี้ยมันก็เป็นสำเนียงของพี่เสกจริงๆอะที่พี่เสกคิดมาใน original นะครับถึงจะจบแบบสมบูรณ์แบบนะครับผมในเพลงหมาเห่าเครื่องบินนะครับประทับใจมากๆโอเคเดี๋ยวมาดูลายกีตาร์ใกล้ๆกันนะครับ อ่าสำหรับตาม original นะครับจะเล่นแบบนี้ นะครับก็คือสไลด์เข้ามาก่อนนะครับหาโน้ตตัวคู่สาม minor นะครับก็คือโน้ตตัว B flat อ่าส่วนตรงนี้นะครับจะเล่นตัว Dorian mode โน้ตตัว E นะครับซึ่งจะนับเป็นตัว sharp หกของ G minor scale นะครับ อ่าตัวนี้ครับเป็นตัว Dorian mode นะครับ อ่าแล้วก็ตัว flat five นะครับแล้วก็ต่อมาจะเล่นเป็นตัวคู่สาม major นะครับ เหมือนตรงนี้จะเล่นเป็นคู่สามเป็นตัวผ่านนะครับ อ่านะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้ก็เป็นตัว flat five blues scale อ่าตัวคู่สาม minor อ่าแล้วก็เล่นตัวผ่านก็คือคู่สาม major ตัว root นะครับอันนี้คือทั้งหมดเลย นะครับก็จะอยู่ใน จี เซเว่น นะครับ G dominant เซเว่น นะครับ อ่านะครับผมอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องรอติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับพี่เสก loso ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ